วันนี้พามาดูรถเกี่ยวข้าวเนาะเป็นรถเกี่ยวข้าวคันเล็กเพื่อน ยี่ห้อยาม่าเนาะ คันเล็ก ลงเกี่ยว ในทุ่งนาเนาะ ที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองสุรินทร์ บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้เป็นวันที่4เนาะ วันที่4ของเดือนพฤศจิกายน 2517 อันนี้เกี่ยวข้าว หอมมะลิเนาะเป็นข้าว สายพันธุ์กข15เป็นรถคันเล็กลงเกี่ยวในน้ำได้เนาะเพื่อน เกี่ยวในน้ำตอนนี้ ในทุ่งนาที่มีน้ำเนาะ ทุ่งนาแถวจังหวัดสุรินทร์เราจะเป็นแปลงเล็กๆเนาะเพราะว่าสมัยก่อนก็จะดำนาเนาะก็เลยต้องทำแปลงเล็กๆยังไม่ปรับเป็นแปลงใหญ่เนาะ มีบางแปลงที่ใหญ่แต่ว่าแปลงนี้ยังเล็กอยู่เหมือนเดิม ค่อยๆเกี่ยวเนาะเพราะว่าเป็นรถคันเล็กเกี่ยวได้สวยเพื่อน ชาวบ้าน หารถเกี่ยวข้าวได้ยากทุกวันนี้เกี่ยวพร้อมกันเนาะก็เลย รถเล็กรถคันเล็กคันใหญ่ก็ต้องเกี่ยวจำเป็นต้องเกี่ยว เพราะว่า ข้าวสุกพร้อมกันเยอะแถวสุรินทร์เรา ได้คันไหนก็เกี่ยวคันนั้นไปก่อนโอ้ น้ำเยอะมากเลยเพื่อนตรงมุมนี้ มีน้ำขังอยู่มีน้ำขังอยู่เยอะเลยตรงมุม ตรงกลางน่าจะไม่ค่อยมีน้ำ น่าจะอยู่ตรงมุมลึกๆเนาะน้ำ เราต้องพูดเสียงดังนิดหนึ่งบางครั้งเพราะว่า เสียงรถเกี่ยวข้าวจะดังเนาะอาจจะไม่ได้ยิน รถเกี่ยวข้าวสีไพศาล สุรินทร์เนาะ มีเบอร์โทรอยู่ รถของร้านสีไพศาล YX 85850ยี่ห้อยาม่าเนาะ ของสีไพศาลสุรินทร์เนาะเพื่อน คันเล็กเนาะ เกี่ยวได้ ลงเกี่ยวแปลงเล็กได้พอดีเลยเนาะเพื่อน ตรงที่แคบๆก็เกี่ยวได้เนาะมี หลักมีลวดน้ำ ก็ เกี่ยวได้เนาะมีน้ำขังด้วยตรงนี้ เดี๋ยวขยายให้ดู ยี่ห้อรถนิดนึง นี่ รถกำลังพอดีเกี่ยวแปลงเล็กได้พอดีเพื่อนไม่เกะกะเนาะ คล่องตัวมากเลยเพื่อน แม้น้ำเยอะแม้น้ำขังก็จะเกี่ยวได้เนาะ ก็ลงเกี่ยวได้ ราคากำลังพอดีเนาะ เกี่ยวรับจ้างก็พอได้อยู่เกี่ยวของเจ้าของก็ได้เนาะคันเล็กพอดีไม่ใหญ่ ไม่แพงเนาะ ให้ชมข้างหน้าแล้วชมข้างหลังบ้าง ชมบอดี้รอบข้าง <laughs> เคยเห็นแต่ในคลิปเนาะที่เขาลงเคยเห็นแต่รถเกี่ยวข้าวที่ใส่กระสอบคันเล็กแบบนี้อันนี้ก็เป็นรถอุ้มเนาะเพื่อน เกี่ยวข้าว ไม่ต้องใส่กระสอบเอามาปล่อยใส่รถ บรรทุกได้เลย แต่เป็นรถคันเล็กเหมือนกันเนาะ นี่เราเดินตาม อาจจะสั่นนิดนึงเราเดินตามรถเนาะ อาจจะมีมุมนามีมุมแปลงนาเล็กๆอาจจะถอยหน้าถอยหลังนิดนึงเพราะว่า ต้องเก็บรายละเอียดรอบๆคันนารอบๆมุม รอบๆทางเนาะให้หมดเนาะ ไม่ให้มีข้าวตกหล่นอยู่ พยายามเก็บให้หมด เกี่ยวไปเรื่อยๆเพื่อน แปลงเล็กๆก็ ประมาณ10 นาทีก็เสร็จ1แปลง นี่มีน้ำขังเยอะเลยตรงนี้ ข้าวล้มเนาะ ล้มแช่น้ำเลยตรงนี้ ถ้าเกี่ยวช้ากว่านี้ก็เสียเนาะ รอคันใหญ่ไม่ได้ คันเล็กก็ต้องเกี่ยว เพราะว่ารอไม่ได้ข้าวแช่น้ำแล้วนี่ล้มแล้วข้าวนอนแล้วนี่ข้าวนอนแช่น้ำอยู่ ข้าวนอนรอเจ้าของมาเกี่ยวเร็วๆ <laughs> เกี่ยวช้ากว่านี้ไม่ได้เนาะ ใกล้ถนนอาจจะลึกนิดนึง ก็เลยล้ม ชาวบ้านก็บ่นเนาะโอ้ยรอรถนานรอ ไม่ถึงคิวสักทีหนึ่งส่วนมากก็เป็นรถจากภาคกลางเนาะมาเกี่ยว แต่รถคันเล็กๆก็อาจจะมีแถวๆนี้เนาะ แถวสุรินทร์เราก็อาจจะมีแต่ว่า ไม่พอกัน เพราะว่าที่นาเยอะแถวสุรินทร์เรา นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าแถวตำบลนาดี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ นำมาฝากเพื่อน FC เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวช่วงปี 2567 นาก็จะยาวไปข้างหลังของถนน อาจจะห่างนิดนึง เพื่อนชมคลิปจบแล้วถ้า มีความสนใจเนาะ ชอบคลิปนี้ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เนาะอย่าลืมกดแชร์ออกไปเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อน เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเนาะเวลาเราลงคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนสุรินทร์เพื่อนๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเนาะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องวิถีคนสุรินทร์ของเราเนาะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวก่อนเด้อเพื่อนเดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวตอนเช้าก่อน ลุกมาแต่เช้าเนาะวันนี้